ทำไมตัวมันเอียง หน้ามันด้านนี้
ไม่เห็นหรอกมันอยู่ฝั่งนู้น
หนูอยากขอโทษต้นไม้ใช่ไหมครับ
ตูดเบี้ยวข้างตูดบิด
มันอยู่ข้างนอก
อยู่ไหน
อยู่ข้างนอก
น้องพีร์ไม่เห็นนะ
ว่าพี่อยากได้อะไรนะครับ
อยากได้ต้นไม้คืน
แต่ว่าต้นไม้ต้นเก่าที่น้องขอโทษทำไมขอโทษว่าอะไร
เพราะว่าน้องพีร์ตี
ขอโทษน้องพีร์เขาอยู่ตรงเนี้ยน้องพีร์ตีเขาจนเขาเจ็บมากเลยอ่ะ
ไม่อยากขอโทษ
แล้วถ้าหนูขอโทษเสร็จแล้วหนูจะรู้สึกดีขึ้นไหม
อือหือ
ดีขึ้นงั้นมันมีพาไปขอโทษ
โทษเขา
จริงหรือเปล่า
จริง
แล้วแต่ว่าตอน
กลับไม่อยากเอาเขากลับบ้าน
เขาไม่อยู่แล้วมันมีเอาเขาไปทิ้งแล้วละสิ
เราไปหาต้นไม้ใหม่
เอาต้นใหม่เหรอ มาไม่ได้แล้วลูก ไปอยู่ฝั่งนู้นแล้ว พี่เขาจะเป็นปุ๋ย
เราไปหาต้น